สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่าอีกแล้วนะคะ กับช่อง Mamacooking4524 มาพบกับมาม่าเป็นประจำในทุกๆวันพร้อมกับไอเดียในการทำอาหารสำหรับครอบครัวค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำไก่ผัดพริกแห้งใส่เห็ดกันค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ เรามาดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกันก่อนค่ะ วันนี้มาม่าใช้สะโพกไก่ค่ะ เราเอากระดูกออกเสร็จเรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ วันนี้ใช้ประมาณ 450 กรัม แล้วก็มีเห็ดชิเมจิค่ะ ซื้อมา 1 แพ็คนะคะ ใบโหระพาค่ะ พริกขี้หนูแห้งค่ะ หอมใหญ่ พริกแดงจินดาค่ะ แล้วก็กระเทียมสับประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงที่เราใช้วันนี้ก็จะมีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็จะมีแป้งมันค่ะ แล้วก็จะมีพริกไทยป่นค่ะ พอเครื่องปรุงครบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมสะโพกไก่หรือว่าชิ้นส่วนไหนก็ได้นะคะ นำมาปรุงเพิ่มด้วยพริกไทยป่นก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวเพื่อเพิ่มรสชาติลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมแป้งมันลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันดีอีกรอบนะคะ แป้งมันจะเป็นตัวช่วยทำให้เนื้อไก่ของเราวันนี้นะคะ มีความนุ่มขึ้นค่ะ เวลาผัดออกมาก็จะไม่แข็งกระด้างนะคะ ทำให้อร่อยน่ากินมากขึ้นด้วยค่ะ พอผสมเข้ากันดีนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะนำไปผัดกันก่อนเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วเราก็จะนำไก่ลงไปผัดกับน้ำมันก่อนค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าไก่จะสุกดีนะคะ วิธีนี้นะคะ ไก่ของเราเนี่ยจะเนื้อแน่นด้วยค่ะ แล้วก็นุ่มๆนะคะ เด้งๆเลยค่ะ จากตัวแป้งมันที่เราใส่ลงไป เวลาเรานำมาผัดอีกรอบนะคะ เราก็จะใช้เวลาไม่นานค่ะ พอผัดจนสุกดีแล้วแบบนี้ค่ะ ก็ตักพักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เปิดแก๊สไฟกลาง ใส่น้ำมันประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ นำกระเทียมสับลงไปผัดพร้อมกับพริกขี้หนูแห้งนะคะ ที่เราหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ จำนวนมากน้อยแล้วแต่ความชอบ ก็ให้เพื่อนๆผัดให้หอมดีก่อนนะคะ พอผัดจนหอมได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะมาเติมน้ำลงไปค่ะ กะว่าพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงเพิ่มกันค่ะ เราจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปก่อนค่ะ วันนี้มาม่าใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ จำนวนเนี่ยเพิ่มลดได้ตามความชอบนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดผสมให้เข้ากันดีค่ะ ถ้าหากน้ำน้อยเกินไปนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเติมเพิ่มได้ตามความชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่หอมใหญ่ตามลงไปเลยค่ะ วันนี้มาม่าใช้ประมาณครึ่งหัวนะคะ ผัดจนหอมใหญ่นะคะ สีใสขึ้นมาได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะมาเติมเนื้อไก่ที่เราผัดเอาไว้ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ วันนี้มาม่าใช้เห็ดชิเมจินะคะ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นเห็ดแบบไหนก็ได้นะคะ ตามความสะดวกเลยค่ะ แล้วก็ผัดผสมให้เข้ากันดีอีกรอบหนึ่งค่ะ ขั้นตอนนี้มาม่าจะเริ่มเปิดแก๊สไฟแรงขึ้นมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่พริกแดงจินดาลงไปค่ะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ ผัดจนใบโหระพาสุกได้ที่แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ไก่ผัดพริกแห้งใส่เห็ดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็เคล็ดลับในการทำไก่ให้เนื้อนุ่มแบบนี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูค่ะ รับรองว่าจะติดใจมาม่าทานแล้วเนื้อไก่นุ่มมากๆเลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่มาม่าจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำค่ะ วันนี้ Mamacooking4524 ต้องลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ